สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆท่าน หลายๆท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามานะคะส่งวันเดือนปีเกิดมาให้ดูให้ให้ดูให้ว่าจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ค่ะแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าศูนย์แปดนะคะท่านจะขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมาสิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าศูนย์แปดท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไป เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะ ค่ะท่านไปขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ค่ะไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.ค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมาเกิดวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าศูนย์แปดขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไป ค่ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารต้องเป็นบัญชีของท่านเองนะจ๊ะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีมีการเคลื่อนไหวไหมการได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่บัญชีมีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ใช้ธุรกรรมโดยตลอดมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะคะค่ะก็ใช้อยู่โดยปกตินะคะที่เป็นปัจจุบันค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุบัญชีท่านต้องมีการเคลื่อนไหวนะคะเคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ไม่ทราบว่าบัญชีตัวเองโดนปิดนะคะเอามาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุถึงคราวที่กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จนะคะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาสิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าศูนย์แปดขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหน ค่ะ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรก เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าศูนย์แปด การรอไปขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ ค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมา เดี๋ยวผอ.น้อยดูให้ว่าท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ